Bird, bird, the bird, the bird, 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 the bird machine. Check. Check.
ท่านประธานครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
เปลี่ยนเก่งครับผม
วันวันวันนี้รู้สึกไงบ้างครับท่านประธาน
ใช่ว่ารู้สึก
เฮ้ยเอาพายมาไว้บนเรือดิไว้ตรงไว้
โชคดีหรือ ไม่รู้จะพูดอะไร
คุณนุกทำอะไรอยู่ครับ
จุดไฟครับ
จุดจุดให้ใครครับ
เม้มครับวันเกิดเจ้าของ
วันเกิดเจ้าของวันเกิดใช่ไหมครับ วันนี้เรามีแผนการอะไรเล่นกันไหมครับ
ไงมันไงมันก็เละ
มันเละมันเละมากไหมวันนี้ เราเราเอาเละเลยใช่ไหม
ก็เอาเรื่องไงก็เข้าหูเข้าจมูกแน่นอน
เออเอาจริงใช่ไหมอันนี้คุณเป็นคนคิดเองป่ะครับแผนการนี้
ไม่ครับ
ทุกคนเริ่มไง
ทุกคนช่วยกันครับ
ทุกคนช่วยกันนะครับ ชีวิต ตอนเราดูต่อไปครับว่าเมมเป็นไงตอนนี้เพื่อนๆกำลัง
กำลังหวานล้อม
กำลังหว่านล้อมอยู่กำลังหว่านล้อมอยู่ เดี๋ยว เราเรามาสัมภาษณ์คุณแม่เจ้าของวันเกิดกันครับคุณแม่ว่าไง
ไม่ไม่
คุณแม่ยังไม่คุยเอาเพื่อนๆก็ได้ครับเออเพื่อนๆรู้สึกไงบ้างครับ
หิวข้าว
หิวข้าวไม่เกี่ยวกับวันเกิดเอาอันนี้
เห็นหน้ามันแล้วปวดขี้มาก
พี่เนว่าไงครับ
รู้สึกว่าสะใจครับ
ป่านป่านดูป่านตอนป่านกำลังทำอะไรครับ
ไม่มีอะไรมาก
เอาจริงใช่ไหม
เอาจริง
เอาจริงใช่ไหมครับ
ทุกอย่างพร้อมจริง
ครับ น้องนายรู้สึกน้องนายรู้สึกยังไงบ้างครับน้องนายรู้สึกไงบ้างครับไม่เกี่ยวลูกๆหนีกล้องทำไมครับน้องนายไปไหนครับ
ไม่เอา
ครับ รู้สึกไงบ้างครับ
เงียน
เราเจ้าเราเจ้าไงกับเมมดีครับประธานประธาน
เอาอะไรนะ
เอาไงกับเมมดี
ต้องเละต้องได้อาบน้ำอีกรอบ
โหมันอาบน้ำแล้วเลยเสียใจครับผม หนิงว่าไงครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้
ไม่รู้หนิงไม่สนหนิงไม่ชอบแกล้งเพื่อน
โอ้ครับคำตอบน่ารักมากเลยครับ ทำอะไรครับทำอะไรเปียกจะทำอะไรทำอะไร
ตรงอื่น
โดดน้ำโดดน้ำ
โดดน้ำโดดน้ำ
ไอ้ท็อปเรือไปตรงอื่น
อืมครับผม โอ้โหมันยังไม่รู้ตัวครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ Hey to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday to you Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
กล่าวกล่าวความรู้สึกในใจหน่อย
กล่าว
เอาอีกกล่าวความรู้สึกในใจหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday
Happy birthday to you. เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาการความในใจก่อนความในใจก่อน เฮ้ยความในใจความในใจ เฮ้ย
เก่าความในใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่แม่แม่กล่าวความในใจ
ถือหน้าถือหน้าถือหน้า
กล่าว
ใจที่มีเพื่อน
กล่าวความในใจที่มีกับเพื่อนอ่ะความในใจขอความในใจหน่อย
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผม
หลับตาอธิษฐานดิฮะ
หลับตาที่ฐานหลับตาที่ฐาน อายุวันโนสุขังพระลัง เอา เต้
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
ไว้กลับไว้กลับไว้กลับ
ไว้กลับไว้กลับ
เยี่ยมเหม็น
ไว้มาไว้มา
เมมเมม มึงล้างตัวในน้ำก่อนค่อยขึ้น
มึงล้างตัวมึงจอดท่าล้างตัว
ล้าง
ไปไป
ล้างเลย
ไว้ไป
เมมมึงไม่ไหว
ไอ้แม่ไอ้สัตว์วันเกิดมันขึ้นมาเก็บด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เมมมึงล้างในน้ำเลยนะ
เมมว่ายเข้ามาด้านซ้ายดิ
มันว่ายอยู่มันว่ายอยู่
ไม่ใช่ว่ายเข้ามาด้านนี้
แม่มึงขึ้นมาเก็บไอ้นี่ด้วย
เออขึ้นมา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 
เก็บด้วย
เฮ้ยตายเหี้ย
ไว้มาไว้มา
มึงก็หน้าลงน้ำดิเมม
เออน้ำน้ำไปทีนึง
เอาหน้าลงน้ำไปมุดน้ำไปทีนึง
นี่
ใครทำมึงเนี่ย
ใครทำเนี่ย
โดนตัดต่อ
หน้ามึงว่ายทำไม
ไม่มีหนวด ใครใครคิดแทน
ใครทำใครทำใครใครทำไอ้เมมวะ
ไอ้เมมล้างหัวก่อนดิ
ไม่ใช่วันเกิด
มึงดำน้ำไปทีนึงเมม
โคตรเมาเลย
ไปไหนก็โดน
เมาหรือยังไง
ตอนทำมาดีไม่น่าเข้านี่
เอา
เกิดหรือวันอะไรวันนี้
ไม่เป็นไรไหวปะเนี่ย
มือสั่นแล้วนะ
เอา
เป็นไร
โอ้
เม้มแอบย่อง
แอบย่องครับ
เมมเดี๋ยวมึงก็ลงอีกรอบจะถอดทำไม
save ตัวเองเป็นการ save ตัวเอง
เดี๋ยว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 
พี่พี่ดึงน้องขึ้นมาพี่เอาน้องขึ้นมาเอาน้องขึ้นมา
โอ้ลงไปล้างเถอะ
ป้าชูชีพป้าชูชีพ
ลงลงไปล้างเมมลงไปล้าง
คิม
อาปากดิอาปากอาปากหน่อย
มึงนอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เมมล้างก่อน เมมล้างก่อนเมม
ของความความช่วยเหลือ
น้ำตลอด
ตอนนี้ลง
ให้น้ำช้างตลอด
ให้น้ำช้างตลอด อยากให้ได้กลิ่นเหลือเกิน
เพื่อนอีหมดอ่ะแม่พี่อย่าเข้าใกล้
ระวังมันวิ่งเข้าไปกอดใครสักคนด้วย
แต่เรื่องใหญ่นะ
เพื่อนรักมากครับหนีหมดเลย
ไอ้เมฟมึงรักใครเข้าไปก่อนเลย
อย่ารักกู
กล้องอยู่ใกล้
บุตรทุย
กล้องตกแน่นอน
ไปล้างตัวหน่อยครับ
เฮ้ยความรู้สึกก่อนความรู้สึกก่อน
เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกขอความรู้สึกความรู้สึกเพื่อน
เจ็บแต่ก็รักขา ไม่เช็คขามันนี้เป็นไรเปล่า
นะมีอะไรในหู
อะไรไม่แดงๆอะเมมขา
ขาเลือดปะวะ
เจ็บแต่ก็รัก
ไอ้เหี้ยโคตรเหม็นน้ำปลา
น้ำปลาดิเฮีย
ตาแตกเลยไอ้ปิ๊
อ๋อไม่ใช่อ๋อคุณคุณคุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ทำไม่ได้ค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่รู้สึกยังไงกับวันเกิดลูก
อันนี้ว่าไงครับเมื่อกี้สุดยอดนะ
เฟี้ยวฟ้าว
เราการกันกูรู้สึกไงบ้าง
แม่งโดนอีกเดี๋ยวแม่งโดนอีก
อ๋อโดนยังไม่จบใช่ไหมโดนอีก
มีมีมี
ครับ ก็วันเกิดครับผมก็จบแค่นี้ครับผม
มึงไม่แสบตาไงบิ๊กแสบตาไหม
ไอ้เฮียมีเศษอาหาร bucket ด้วยสัก
bucket ไอ้ bucket ไป
อวยกูด้วยให้น้ำกูเฮีย
ไปยืนเลยตรงท่งเลย
รอรอสบู่ก่อนส่องไฟมันมาก่อน
ไหนมัน
น่าขึ้นห้องนอนแล้วกูอีก
สัมภาษณ์ดีสัมภาษณ์ดี
สัมภาษณ์รู้สึกไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ลงไปอีกดิมึงลงไปอีก
พอแล้วพอแล้วมันซูมอยู่
กูสัตว์มีของ
ถึงจะเจ็บ
กูกูสัมภาษณ์กูเป็นพิธีกร
เอาเป็นไงครับคุณเอ็มคุณเอ็ม
มึงไม่มองพิธีกรเห็นปะเนี่ย
เฮียไฟแยงตา
เห็นเห็นปะ
มึงมองกล้องไอ้เม้มมึงมองกล้อง
เห็นปะ
พูดพูด
พูดดังๆนี้เสียงเข้าไมค์เปล่าขึ้นขึ้นไป
สบู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสบู่ไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เออมาแล้ว
เดี๋ยวล่วง
เอามันไม่ส่งให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์
เออถือสบู่ไว้เฉย
เอามาเอามา
สัมภาษณ์พูดดิเอา
เอา
สวย เอา เอา เฮียอะไรเนี่ย
ห้องตายไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย เฮีย
อยากได้ขี้เลย
เท่ว่ะ
ไอ้เม้มมึงเหลืออะไรมึงในตัวมึงเนี่ย
เท่ว่ะ
อาบน้ำไหม
เห็นเห็นอยู่
อาบน้ำไปอาบน้ำไป
แต่แต่เห็นสายปะ
เห็น
สายน้ำ
รักมากเลยใครให้กูได้
เอ้ยรักกูว่าเพื่อน
เอ้ย
เอ้ย
มันชูบ
เฮ้ยสบู่เอาสบู่ให้เมมดิ
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายไฟมันก่อน
เอาสบู่ให้มันเลย
เมมตัวโดนแหละลำเหรอไฟเขียวเหรอ
ดูเหี้ยอะไรเต็มหมดเลย
มันมะ
มันฟะ
ไม่ใช่ลำไม่ใช่ลำ
มันเลย
โดนลำหมดเลยทั้งลำทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ลำแล้วก็ไผ่เขียว โคตรมันเลยว่ะ
หลังเหลืองหัวเหอะล้างไปก่อน
ไม่ฉุนยังวะ
มึงไม่ชอบเหรอเพื่อนจะไปมันเกิด
เออดี ดีแล้ววันเกิดกูมันคุย
ขยาย ไอ้เม็ไอ้เม็ข้าวเหลือเหม็นไปเยี่ยวเหม็นปะ
ไม่ได้กินแล้วกินน้ำปลากบแล้วเนี่ย
ชิตนัดไก่ไก่
กูยอม
ไอ้เมมตัวนี้นอนข้างตัวนั้นนะ
กูกูยอมโดนเยี่ยวเดี๋ยวโดนน้ำปลาแล้วจริงๆ
เออนอนข้าง
ไอ้ขวดเยี่ยวพอดีของกูหน่อยวะ
เฮ้ยโดนใครกันนะ
พอพอกู
เฮ้ยไปทำไปทำคลิปใหม่ใครเยอะ
เฮ้ยนี่มันเนี้ย
เม้มแอบย่องมีคนชอบเยอะ
ใครชอบวะ
โอ้โห
เยอะเยอะ
กูฉีดเลย